ทะเทยะปุริโสทานังแปลว่าเกิดเป็นคนควรให้ทาน ในโลกนี้มีคนที่จนยาก แสนลำบากดิ้นรนกังวลหา ผู้มีทรัพย์อย่าละกรุณา ควรเมตตาตั้งจิตอุทิศทาน บริจาคโภคะสละให้ทั้งของใช้เสื้อผ้ากระยาหารสงเคราะห์คนจนเหลือช่วยเจือจานนับเป็นทานการุณบุญอนันต์ พระพิพัฒน์ปริยัตยานุกูลกวีจังหวัดระยองและกวีระดับชาติประพันธ์ครับ สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพนี่คือรายการเรื่องเล่าชาวบ้านผมอาจารย์ยอดรายงานตัวครับ เมื่อราวๆสักห้าสิบปีล่วงมาแล้วครับมีแม่ค้าคนหนึ่งบ้านอยู่จังหวัดนครสวรรค์ ค้าขายอยู่ที่ตลาด เป็นคนใจบุญสุนทานทำบุญทำกุศลอยู่เสมอๆไม่ว่ากับคนยากคนจนคนที่ตกระกรรมลำบากหรือว่าพระสงฆ์องค์เจ้า ลูกหลานใครอยากบวชแล้วไม่มีเงินแกก็จะเป็นเจ้าภาพออกเงินออกทองบวชให้โกนหัวให้เข้าโบสถ์ห่มผ้าเหลืองเรียบร้อย คนรับจ้างเข็นของอยู่ในตลาดนางก็บวชให้ตั้งหลายคน มียายคนหนึ่งบ้านอยู่ใกล้ตลาดยากจนมากมาเก็บผักที่แม่ค้าเขาเลือกทิ้งในตลาดเอาไปต้มแกงกิน นางก็ให้ผักให้ปลาไปเกือบจะทุกวัน จนยายคนนั้นเกรงใจไม่กล้าเดินผ่านหน้าร้านของนางสม นางสมก็ยังสู้อุตส่าห์จ้างเด็กให้หิ้วเอาไปให้ถึงบ้านที่ผุพังหลังคารั่วของแก ยายคนนั้นถึงกับยกมือท่วมหัวน้ำตาไหลด้วยความซาบซึ้งใจ นอกจากนั้นถ้านางสมรู้ว่าพระสงฆ์หรือว่าสามเณรรูปไหนไม่มีญาติโยมคอยส่งปิ่นโตอาหารหวานคาว นางก็จะเป็นคนทำหน้าที่นี้เสียเอง ถ้าวัดไหนเขาสร้างโบสถ์ศาลาหรือว่าสิ่งก่อสร้างต่างๆในวัด นางรู้ก็จะร่วมทำบุญด้วยไม่ว่าวัดนั้นจะอยู่ใกล้หรือว่าไกล นางสมเป็นคนที่ค่อนข้างจะอาภัพเพราะว่ามีลูกถึงสามคนด้วยกัน แต่ลูกๆของนางต่างก็เกิดมาบุญน้อยเหลือเกินเจ็บป่วยตายไปเสียตั้งแต่ยังเล็กๆนางกับผัวก็พยายามวอนขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอให้มีลูกอีกสักคนแต่ก็ไม่เป็นผล สามีของนางสมก็เป็นคนใจบุญคล้ายๆกับนางสมเหมือนกัน แต่ก็ยังน้อยกว่า เขาไม่ได้ใช้เงินทำบุญมากมายแต่ว่าเขาเข้าวัดหาความสงบช่วยเหลือพระช่วยเหลือวัดด้วยแรงกายของเขา นางสมก็หวังว่า เกิดชาติหน้าจะได้พบกับความสุขความสบาย แล้วก็มีครอบครัวที่พร้อมหน้าสมบูรณ์มีลูกหลานอบอุ่นไม่อ้างว้างว้าเหวเหมือนกับชาตินี้ การที่นางใช้เงินทำบุญสุนทานมาโดยตลอด ก็บังเกิดบางสิ่งบางอย่างขึ้นกับชีวิตของนาง นั่นก็คือฐานะความเป็นอยู่ของนางค่อยๆตกต่ำลง ของขายไม่ดีเงินที่หามาได้ก็น้อยลง ที่หาได้แล้วก็ร่อยหรอหมดไปกับการทำบุญของนาง สามีของนางสมไม่ว่าอะไรเขาเองไม่ใช่คนเสียดายเงินทองที่ถูกใช้จ่ายไปในการทำบุญ เพราะว่าเขาสองคนก็ไม่มีใครที่จะรับมรดกอีกแล้วต่อให้มีเงินมีทองมากมายเก็บเอาไว้มันก็ไม่เกิดประโยชน์แก่ตนเลย แต่ความตกต่ำที่เกิดขึ้นก็ทำให้นางต้องนอนเอามือก่ายหน้าผากบ้างในบางคืน เพราะว่าแผงที่ขายของอยู่ก็ติดค้างค่าเช่าเขาอยู่หลายเงินเขาก็ทวงถามอยู่เสมอ วันหนึ่งนางสมก็หันหน้าปรึกษากับสามีว่าจะเอายังไงดีกับแผงขายของ สามีก็บอกว่าถ้ามันไปไม่ไหวจริงๆก็หยุดขายคงไม่ถึงกับอดตายอะเพราะว่าเรือกสวนเรายังมีอยู่ นางก็เลยตัดสินใจเด็ดขาดเลิกขายของ แล้วค่าแผงที่ติดค้างเขาก็จะค่อยๆชดใช้ให้เขาไปเรื่อยๆจนกว่าจะหมด นางสมเลิกขายของหันมาทำสวน เวลามีผลหมากรากไม้ผลิตผลในสวนนางก็เอาไปขายเอง ในช่วงนี้พระเณรที่นางสมทำปิ่นโตส่งก็รู้ดีถึงความลำบากของนาง ก็ได้บอกกับนางว่าไม่ต้องห่วงเพราะว่าพระบิณฑบาตมีกับข้าวเพียงพอที่จะฉันในมื้อเพล อย่างไรก็ตามแม้ว่าจะไม่มีเงินแต่นางก็ยังทำปิ่นโตถวายพระอยู่อย่างสม่ำเสมอ เพียงแต่ว่ากับข้าวที่เคยเป็นหมูเห็ดเป็ดไก่ก็ถูกเปลี่ยนเป็นพืชผักเสียเป็นส่วนใหญ่ อยู่มาไม่นานนางก็ล้มป่วย เกี่ยวกับความไม่สบายใจพูดง่ายๆก็เพราะความเครียดมันกัดกินเครียดเพราะไม่มีเงินทำบุญเหมือนแต่ก่อน นางสมเจ็บป่วยนอนซมไม่มีเรี่ยวมีแรงทำงานไม่ไหวหมอที่รักษาก็หาเหตุไม่ได้ไม่รู้ว่าเป็นโรคอะไร ซึ่งแท้จริงเป็นโรคเกี่ยวกับทางใจ สามีของนาง พอคู่ชีวิตเจ็บป่วยเขาก็ไม่ได้ไปวัด อยู่ดูแลพยาบาลนางอยู่ที่บ้านปรนนิบัติอยู่ไม่ห่าง วันหนึ่งนางนอนหลับไปในเวลากลางวันราวๆเที่ยงเขาได้ยินนางละเมอพูดออกมาจับความได้ว่า โอ้ยบ้านช่องใครอ่ะทำไมช่างใหญ่โตสวยงามอะไรอย่างนี้ ข้าวปลาอาหารก็เต็มไปหมดเลยของหวานของคาวขนมก็เยอะผลไม้ก็เยอะน่ากินทั้งนั้นเลยนะของใครกันเนี่ย เสร็จแล้วนางก็เงียบหลับสนิทต่อไปจนบ่ายๆถึงได้ตื่นขึ้นมา สามีก็หาข้าวให้นางกินแล้วก็เล่าว่านางนอนละเมอเพ้อพูดอะไรออกมาบ้าง นางก็เล่าความฝันให้ฟังว่านางได้ไปยังที่แห่งหนึ่งเป็นบ้านเมืองที่สวยงามกว้างขวางมากบ้านเรือนเต็มไปหมด ล้วนแต่ปลูกสร้างอย่างสวยงามทั้งสิ้น นางเดินผ่านจะเข้าไปดูข้างในก็เข้าไม่ได้ แล้วก็มีอยู่หลังหนึ่งนางเข้าไปได้ จนเข้าไปเห็นว่าในบ้านนั้นมีอะไรอยู่บ้างก็เจอของกินเต็มเพียบทั้งข้าวแกงขนมนมเนยส้มสุกลูกไม้ นางเห็นข้าวแกงของกินเหล่านั้นก็จำได้ว่าเป็นอาหารหวานคาวที่นางเคยทำบุญใส่บาตรไป ฉันอยากจะมีเงินเหลือเกินจะได้ซื้อข้าวของทำบุญอีก นางสมบอกกับสามีเขาก็พูดบอกว่าที่ทำไปแล้วก็มากมายก่ายกอง ถึงไม่มีเงินทำบุญอีกก็ไม่เป็นไรเพราะว่าได้ทำมามากแล้ว ถึงอย่างไรเกิดชาติหน้าก็ไม่ลำบากและที่นางเห็นบ้านหลังใหญ่มีของกินเต็มไปหมดนั้น ก็คงจะเป็นบุญทานที่นางได้ใส่บาตรทำบุญไปและข้าวของเหล่านั้นก็ไปรอนางอยู่ในชาติหน้าแล้ว เขาเป็นคนที่เข้าวัดอยู่กับพระจึงพอจะเข้าใจความฝันของนางได้เป็นอย่างดี หลังจากวันนั้นมานางสมก็เฝ้าแต่พูดกับสามีว่าทำอย่างไรจะมีเงินทองเหมือนอย่างเก่าได้อีก เราจะมีวาสนาอีกสักครั้งหนึ่งไหมเนี่ย ถ้ามีเงินทองอีกคนก็จะทำบุญใหญ่สักครั้งแล้วหลังจากนั้นจะตายก็ไม่เสียดายชีวิตแล้ว ฝ่ายสามีก็เฝ้าแต่ปลอบใจ ไม่ให้นางคิดหวังใฝ่ฝันอะไรมากเกินไปเกรงจะทำให้อาการป่วยไข้หนักหนาสาหัสมากขึ้น แต่ดูเหมือนว่านางสมจะไม่เชื่อคำเตือนหรือว่าคำปลอบโยนของเขาเลย เพราะนางครุ่นคิดจนเกิดความเบื่อหน่ายอาหารการกินไม่อยากกินข้าวกินปลาอะไรเลยไม่อยากรู้เห็นอะไรอีกแล้ววันๆเอาแต่นอนหลับตา อ่า กินแต่น้ำอย่างเดียวร่างกายก็ซูบผอมลงทันตาเห็น ผอมจากที่เคยผอมอยู่แล้วอย่างน่าใจหายทีเดียว สามีพยายามหาอาหารอร่อยๆให้กินแต่นางไม่แตะต้องเลย เราน่าจะรวยอีกสักทีนะน่าจะมีเงินอีกสักทีนางเฝ้าแต่พูดอยู่ในทำนองนี้ สามีก็สงสารนางมากเขาก็เลยคิดว่าไหนๆก็เป็นความตั้งใจและความต้องการอันแรงกล้าของเมียแล้ว เขาก็เลยบอกกับนางถึงช่องทางมีเงินอีกครั้งหนึ่ง เขาพูดเรื่องขายที่สวนแปดไร่เอาเงินทำบุญ พอนางได้ยินก็ลืมตาโพลงขึ้นมานางเห็นดีด้วยไม่นึกเสียดายเลย เขาก็เอ่ยปากบอกขายสวนแก่คนที่รู้จักกัน ข่าวบอกขายสวนนี่แพร่กระจายออกไปคนสนใจกันมากเพราะว่าราคาที่ตั้งนั้นค่อนข้างถูก เนื่องจากต้องการขายให้เร็วที่สุด ในระหว่างที่คนจะซื้อต่อรองราคาและตัดสินใจกันอยู่ คืนหนึ่งนางนอนหลับอยู่ก็ได้ยินเสียงผู้หญิงมากระซิบบอกที่ข้างหูเสียงแผ่วเบามากแต่ว่านางก็จำได้เมื่อตื่นขึ้นมาแล้ว นางก็บอกสามี ให้เขาลองเสี่ยงโชคดูสักครั้งมีเงินพอไหมเพราะว่านางฝันเห็นตัวเลขน่าจะเป็นเลขหวย แต่มันไม่ได้เป็นอย่างนั้นสิ่งที่นางคิดน่ะผิดไป สามีรวบรวมเงินไปซื้อหวยแต่เลขที่ออกไม่ใช่อย่างที่นางฝันเลย นางผิดหวังอย่างมากหมดอาลัยตายอยากไม่พูดไม่กินไม่ลืมตาไม่ยอมรับรู้สื่อสารกับใครทั้งสิ้น มีอยู่ครั้งเดียวที่นางรำพึงออกมาเบาๆบอกว่า บุญทานที่ทำไปทั้งหมดนั้น ไม่ได้ช่วยอะไรในชาตินี้ได้เลย แล้วนี่ชาติหน้าเนี่ยบุญที่ทำไปจะช่วยอะไรได้อะ สามีได้ยินเขาเองก็นิ่งเงียบ นึกสงสารนางอย่างจับใจนางคงหมดหวังกับบุญทานที่ทำเอาไว้ นางก็พูดอีกว่าจะตายก็ยอมแล้ว แต่นางไม่ตาย กลับค่อยๆหายวันหายคืนจนหายดีมีกำลังวังชาทำงานทำการได้ เจ้าของตลาดก็เห็นใจมาชวนไปค้าขายอีก ส่วนค่าเช่าแผงเก่าที่ยังชำระไม่หมดก็ไม่ติดใจจะเอาคืนยกให้เลย นางสมกลับไปค้าขายขายดิบขายดีมีเงินมีทองขึ้นมาอีกครั้ง สวนแปดไร่ไม่ได้ขายเพราะว่านางกับสามีคิดอย่างรอบคอบใหม่อีกครั้งว่า ถ้าขายไปแล้วก็หมดกันเอาไว้ทำมาหากินสืบต่อไปจะดีกว่า แม้ว่าจะมีเงินแต่นางไม่ได้ทำบุญทำทานอย่างเก่าระมัดระวังใช้เงินอย่างไตร่ตรอง สามปีต่อมาวันหนึ่งมีคนมาแค่นขายลอตเตอรี่ให้ เลขไม่สวยเลยขายให้ใครเขาก็ไม่เอา จนมาถึงนางสมหวยก็กำลังจะออกนางก็สงสารคนขายก็ช่วยซื้อเอาไว้ เมื่อรางวัลที่หนึ่งออกมานางก็ยังไม่รู้ว่าลอตเตอรี่ที่ซื้อไว้นั้นถูกหรือผิด จนคนขายวิ่งหน้าตื่นมาหาที่แผงขายของระล่ำระลักบอกกับนาง ถูกหวยแล้วถูกรางวัลที่ที่หนึ่งแล้วหวยอยู่ไหนอ่ะเอาเก็บไว้ไหน นางก็ตัวชาดิกด้วยความไม่เชื่องงอยู่ตั้งนานกว่าจะเข้าอกเข้าใจในสิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นอย่างกระทันหันไม่ทันตั้งตัวก็ใช้เวลาครู่ใหญ่ การที่นางถูกหวยรวยทรัพย์ขึ้นมาในพริบตาก็ทำให้นางสมเริ่มทำบุญอีกครั้งและยังค้าขายต่อไปโดยมีสามีคอยเตือนอยู่เสมอให้ทำบุญอย่างมีสติเพราะเกรงประวัติศาสตร์จะซ้ำรอยครับ เรื่องเวรกรรมอันสืบเนื่องมาจากเรื่องทรัพย์สมบัติเนี่ยครับ คุณนิกรเล่าให้ฟัง คุณนิกรบอกว่าพ่อรับราชการเป็นตำรวจชั้นผู้น้อยเงินเดือนน้อยตามขั้นยศ แต่ว่าต้องเลี้ยงลูกหลายคนแม่ก็ต้องดิ้นรนค้าขายขนมด้วยการหาบเร่ เพื่อจะช่วยหารายได้ให้ ให้พอใช้จ่ายในบ้าน ความขัดสนแร้นแค้นในครอบครัวก็ทำให้ลูกๆทุกคนที่พอทำงานได้นี่จะต้องช่วยแบ่งเบาภาระการงานอื่นๆแทนพ่อแม่ได้ แม่น่ะมักจะพร่ำสอนเสมอ ถึงความหยิ่งทะนงในเกียรติของความเป็นคน อย่าขี้ฉ้อขี้โกงขี้ลักขี้ขโมยละโมบโลภมากเห็นแก่ตัวเห็นแก่ได้ หรือว่าหากมีโอกาสมีอำนาจหน้าที่ ก็ขอ อย่าได้ใช้อำนาจหน้าที่นั้นฉกฉวยหาประโยชน์และรังแกคนไม่มีทางสู้ ในเวลาต่อมาเมื่อคุณนิกร เติบใหญ่ขึ้นได้อ่านได้รู้มากขึ้น จึงประจักษ์ว่าสิ่งที่แม่พูดนั้นแม่หยิบยกมาจากมงคลชีวิตในพระพุทธศาสนา แล้วย้อนนึกกลับเห็นว่าแม่เป็นนักอ่านแล้วก็เป็นพุทธมามกะเช่นเดียวกับพ่อซึ่งบวชเรียนมาแล้ว แม่ไม่ได้ยกตัวอย่างว่าพ่อเป็นคนดีถึงได้ยากจน เพียงพูดว่าพ่อนะเขาไม่อยากจับใคร เช่นพวกลักลอบแบกไม้สักแปรรูป เดินผ่านข้างบ้านยามดึกดื่นเที่ยงคืน ไม้นั่นทั้งยาวแล้วก็หนักก็เลยต้องช่วยกันแบกหัวแบกท้าย คนพวกนี้แม้ทำผิดกฎหมายก็ทำด้วยความจำเป็นต้องเลี้ยงลูกเลี้ยงเมีย คุณนิกรไม่เคยเห็นพ่อจับคนพวกนี้ จะมีก็ดวลปืนกับพวกโจรปล้นชาวบ้านเท่านั้นน่ะ อีกตัวอย่างหนึ่งที่แม่ยกตัวอย่างให้ฟังก็คือเรื่องของเจ้าหน้าที่บ้านเมืองที่รีดนาทาเรน เอากับผู้ตกเป็นจำเลยตามกฎหมายด้วยการอ้างกบินเมือง หากจะเลี่ยงก็ต้องเสียค่าปรับไหมเพื่อให้พ้นผิด มีเจ้าหน้าที่หลายหน่วยงานซึ่งทรงอำนาจใช้วิธีกรรโชกเอาทรัพย์มาเป็นของตัว ครั้นเมื่อคนกระทำผิดทำซ้ำบ่อยครั้งแล้วก็มีฐานะมั่งคั่ง การเรียกรับทรัพย์สินแทนการอำนวยความสะดวก หรือว่าทำหูหนวกตาบอดหูไปนาตาไปไร่ ก็กลับกลายมาเป็นเรื่องของส่วยซึ่งจะต้องจ่ายให้ผู้มีอำนาจอยู่เป็นประจำ กระทั่งกลายเป็นมิตรสหายคบค้าแล้วก็สมคบกันเพื่อทำการงานเร้นลับแต่ว่าร่ำรวยด้วยกัน เรื่องส่วยหรือว่าจิ้มกล้องที่แม่พูดไว้เมื่อครั้งคุณนิกรยังเด็กเนี่ย วันนี้ก็ยิ่งโด่งดังแล้วก็อื้อฉาว ทั้งที่มีอุทาหรณ์ของผู้ฉ้อราษฎร์บังหลวง ปรากฏมาตั้งแต่อดีตก็ไม่อาจจะยับยั้งรั้งสติให้กิเลสมนุษย์เบาบาง หรือว่าขยาดหวาดกลัวลงแม้แต่น้อย ทำกันมา อย่างไรก็ทำเช่นนั้นสืบต่อกันมา บุคคลที่แม่ยกตัวอย่างให้เห็นนั้นมีทั้งพ่อเมืองผู้กำกับสารวัตรกำนันผู้ใหญ่บ้าน จนถึงนายอำเภอ คนเช่นนี้ที่สุดก็ต้องเสวยทุกขเวทนาต่างๆกันไป หาความสุขจริงๆไม่ได้บ้างติดคุกบ้างเสียชีวิตเพราะอุบัติเหตุรุนแรง มีหลายรายที่ครอบครัวหายนะบ้านแตกสลายขาด และอีกหลายคนที่ชะตากรรมขณะที่ดูเหมือนกำลังจะรุ่งโรจน์กลับดับวูบเพราะเป็นโรคร้ายเหมือนตายทั้งเป็น แม่ย้ำว่าการอยากได้ของคนอื่นโดยไม่ชอบธรรม ขี้ฉ้อคดโกง กดขี่บีบคั้นมันเป็นความไม่ดีอยู่ในศีลห้าข้อที่สอง ผลของการกระทำอย่างนี้ก็คือมันจะย้อนกลับมาเล่นงานเราให้ได้รับความทุกข์ทรมาน ถ้าไม่ได้กับตัวเองก็จะได้กับเชื้อสายวงวานรุ่นต่อๆไป คนโบราณท่านถึงว่าเวรกรรมมีจริงรุ่นพ่อรุ่นแม่ทำร้ายๆไว้มากแต่ไม่เป็นไร สุขสบายมั่งคั่งดี แต่พอถึงรุ่นลูกหลาน ไม่ผิดอะไรกับแพแตกกลางทะเล พี่ฆ่าน้องหลานฆ่าอาล้างผลาญกันทั้งทรัพย์สินทั้งชีวิต เเราจนเราก็อยู่อย่างจนอย่าคดอย่าโกงเขาแม่ว่าอย่างนั้น ในเวลานั้นคุณนิกรไม่อาจจะเข้าใจความหมายเหล่านั้นได้มีเพียงสัญญาคือความทรงจำเกี่ยวกับเรื่องเหล่านั้น ก็คือเมื่อแล้งที่แล้วเนี่ย คุณนิกรไปร่วมงานฌาปนกิจศพของผู้ใหญ่สองท่านในเวลาไร่เรียกัน คำพูดของแม่ย้อนกลับมาทำให้คุณนิกร นึกถึงสิ่งที่แม่พูดนั้น แม่พูดด้วยประสบการณ์อันเกิดจากความจริง แล้วคุณนิกรก็ไปพบความเหมือนและความต่างของสองครอบครัวนี้ ครอบครัวแรกของท่านกำนัน ซึ่งคุณนิกรนับถือ ในฐานะพ่อของเพื่อนรุ่นพี่นะ ลูกๆของท่านกำนันทั้งเมียใหญ่เมียเล็กนี่รวมได้เก้าคนคละกันทั้งผู้หญิงผู้ชาย แต่ถ้ารวมกับเขยและสะใภ้ก็เกินยี่สิบ มองไปทั่วบริเวณบ้านกว้างขวางกว่าสิบไร่ มีบ้านหลายหลังมีลานกว้างสำหรับจัดตลาดนัดนับว่าเป็นที่เล่นของหลานๆอีกนับสิบคนได้อย่างสะดวกสบาย กำนันมีที่ทางมากมายมาตั้งแต่สมัยแม่ของท่านแล้วก็มาสร้างอีกตอนที่ท่านเป็นกำนันผู้กว้างขวาง พูดน้อยแต่ทำมากทำคุณแก่ราชการบารมีแผ่ไพศาล ทำให้ลูกสองสามคนได้รับราชการโดยไม่ยาก เมื่อกำนันป่วยกระสอบกระแสะท่านแบ่งปัน จัดสรรมรดกให้กับลูกทุกคนสุดแต่ใครจะดำเนินการอย่างไร น่าเสียดายที่ท่านไม่ได้ทันเห็นว่าลูกท่านจัดการกับสมบัติซึ่งเป็นมรดกอย่างไร คุณนิกรประหลาดใจก็ตรงที่ว่าสมบัติเหล่านี้แม้จะไม่ได้แย่งชิงกัน แต่ว่าลูกแต่ละคนมีวิธีการบริหาร มรดกนี้แตกต่างกัน ซึ่งคุณนิกรขอตั้งข้อสังเกตประการหนึ่งว่าการเป็นลูกผู้มีหน้ามีตาในสังคมนั้นมีข้อคล้ายกันประการหนึ่งก็คือความสุรุ่ยสุร่ายหน้าใหญ่มือเติบ ยิ่งคนที่รับราชการเมื่อหวังความก้าวหน้าก็มักจะใช้ความมีเศรษฐกิจที่ดีสร้างโอกาส คนที่หวังจะสร้างบารมีทางการเมืองท้องถิ่นก็จะใช้อำนาจเงินสร้างพลัง คนที่ต้องการชื่อเสียงโดยไม่แคร์อะไรก็มักจะเฉิดฉายในสังคมเพื่อการยอมรับ ในหมู่ภรรยาของผู้มีชื่อเสียงในท้องถิ่น ทุ่มเทการทำงานเพื่อสังคมด้วยทุนทรัพย์ที่ได้จากมรดก คุณนิกรคลุกคลีกับครอบครัวนี้พอสมควรจึงเห็นภาพ แบบนี้เป็นสิ่งปกติ ไม่อาจจะพูดหรือว่าแสดงความเห็นอะไรอ่าได้แต่เฝ้ามอง ตาก็เห็นเหมือนกับชาวบ้านเช่นชาวบ้านทั่วไป ที่ต่างก็คือแลเห็นว่านี่เป็นอันตรายสำหรับการบริหารทรัพย์สินที่ได้จากมรดกของท่านกำนัน เพราะว่าแต่ละครอบครัว จากลูกก็แตกเป็นหลานซึ่งก็เพิ่มจำนวนมากขึ้นมากขึ้น โตขึ้นโตขึ้น การงอกเงยของทรัพย์สินนี่อยู่ตรงข้ามกับการจับจ่าย ซึ่งก็คือการบั่นทอนทรัพย์ออกไป คุณนิกรห่วงใยเพื่อนรุ่นพี่ของแกที่ชื่อสมพงษ์เนี่ยซึ่งระยะหลัง มักจะบ่นงึมงำงึมงำเรื่องเงิน ฟังคล้ายว่าที่ดินมรดกนี่เอาไปจำนองอยู่กับธนาคารเพื่อให้น้องของเมียเอาไปลงทุน เสร็จแล้วการลงทุนนั้นก็คว่ำน้องชายคนหนึ่งของพี่สมพงษ์เนี่ยรับราชการเหมือนกัน น้องผู้นี้มีภรรยา ที่คุณนิกรเคยเห็นหน้าสามคนอ่า สามคนนะครับภรรยา แต่ไม่มีภรรยาตามกฎหมาย ลูกที่เกิดจากสามแม่ที่เห็นนี่หกคน แล้วก็อีกจำนวนเท่าไหร่คือจากแม่อื่นนี่คุณนิกรไม่รู้ น้องชายอีกคนหนึ่งของคุณสมพงษ์เคยดำรงตำแหน่งการเมืองท้องถิ่น คุณนิกรก็เคยเสวนาด้วยแต่ก็ด้วยความขยาดหวาดระแวงบริวารที่ตามล้อมหน้าล้อมหลัง น้องผู้นี้เสียชีวิตตามท่านกำนันไปไม่ทันข้ามปี ทิ้งให้เมียตกพุ่มไม้กับสมบัติที่ไม่ลงตัว เนื่องจากมีพ่อตาที่ดูเหมือนเป็นบริวารของลูกเขยเข้ามาเกี่ยวข้อง คหบดีอีกครอบครัวหนึ่ง คุณนิกรไม่ถึงกับคุ้นเคย ท่านเป็นสตรีสูงอายุเจ็บป่วยเดินเหินไม่ได้ นอนแซวอยู่บนตั่งใต้ถุนเรือนสูง คุณนิกรกับหมู่คณะแวะไปเยี่ยมเยียนท่านเป็นครั้งคราว ครอบครัวของท่านครอบครองที่ดินกว้างขวางหลายร้อยไร่ รวมทั้งที่ดินที่ท่านบริจาคให้เป็นสถานที่ตั้งที่ทำงาน ของพวกคุณนิกร ก็จะแวะไปคารวะท่านเมื่อถึงวาระสำคัญเสมอ ท่านเป็นผู้หญิงม่ายแต่ว่าลูกผู้หญิงผู้ชายต่างก็เติบโต คิดอ่านทำธุรกิจกันคนละอย่าง ไม่มีใครรู้ว่าปัญหาสินทรัพย์อันมากมายนั้นมันเริ่มจากที่การขายหรือให้ผู้อื่นเช่าหรือการนำโฉนดไปจำนองกับธนาคาร โดยใครคนใดคนหนึ่งในหมู่พี่น้อง เสร็จแล้วความขัดแย้งก็เกิดขึ้นอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ความขัดแย้งอันเนี้ยไปตกที่คุณป้าซึ่งขณะนั้นยังมีชีวิตอยู่แล้วก็สืบเนื่องกระทั่งคุณป้าถึงแก่กรรมไป คุณนิกรเคยเข้าไปเกี่ยวข้องในฐานะที่ปรึกษาของบริษัท ซึ่งพยายามจะทำธุรกิจบ้านจัดสรรโดยที่ไม่คาดคิดว่าฟองสบู่จะแตก การดำเนินการไปไม่รอดเนื่องจากที่ดินจำนวนมหาศาลนั้นติดจำนองอยู่กับธนาคาร จะขายก็ไม่ได้จะดำเนินการก็ขาดความเชื่อถือ คุณป้าซึ่งแทบจะไม่รู้หนังสือต้องหวานอมขมกลืนกับปัญหาแล้วในที่สุดท่านก็เสียชีวิตไป ลูกชายคนหนึ่งต้องปลอมตัวตลอดเวลาเพื่อหนีเจ้าหน้าที่บ้านเมืองที่ตามจับฐานหลอกลวงฉ้อโกงผู้บริโภค คือผู้ที่มาจับจองทำสัญญาซื้อขาย แต่โครงการไม่สามารถเดินต่อไปได้ ลูกชายคนหนึ่งทำบ่อปลากว้างใหญ่แต่ไม่ประสบความสำเร็จเพราะหมกมุ่นอยู่กับยาเสพติดจนกระทั่งเลอะเลือนไป ลูกชายคนสุดท้องทำกิจการร้านอาหารเล็กๆเสร็จแล้วมีปัญหากับหุ้นส่วนเกี่ยวกับเรื่องชู้สาวเนื่องจากตนเองไปติดพันผู้หญิงอื่น ปล่อยให้เมียอยู่กับหุ้นส่วนร้านก็เลยต้องเลิก สถานการณ์ที่เกิดขึ้นนับจากวันที่คุณป้าเสียชีวิตคุณนิกรไม่ได้ต้องการฟังเสียงเล่าลือ ว่าหายนะนี่มันเกิดขึ้นอย่างไม่มีทางคลี่คลายนั้นมันจะถึงที่สุดของมันอย่างไรคุณนิกรไม่อยากได้ยินเสียงนินทาว่าร้ายอันเกิดมาจากมรดกทรัพย์สิน เนื่องมาจากอดีตอันรุ่งเรือง อันได้มาด้วยเหตุผลกลใดก็ตาม เมื่อจะต้องประสบพบพานกับปรากฏการณ์ใหม่แปลกที่ไม่คุ้นเคยที่ทำให้ตระหนกตกใจ ทำให้พิศวง และที่ทำให้สถานภาพชีวิตเปลี่ยนไปเหล่านี้คำถามเหล่านั้นสามารถให้คำตอบที่ชัดเจนได้เพียงคำว่ากรรม อ่า แต่ที่น่าคิดก็คือเมื่อท่านมีทรัพย์เหล่านั้นท่านมีความสุขจริงหรือเปล่า และทรัพย์สินที่ถ่ายโอนจากบรรพบุรุษของท่านนั้นมีความเป็นมาอย่างไรบริสุทธิ์หรือไม่บริสุทธิ์ครับ